อัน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  เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าการผลิตเส้นไข่ขาวนิ่มๆของเรา มันอลังการ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน วันนี้เราก็เลยพามาดูการผลิตกันถึงโรงงานเลยค่ะ ของเส้นไข่ขาวนิ่มๆเหมือนประกวดมิสแกรนด์ไหมนิ่มๆอย่างนี้ไปเลยเห็นปะล่ะ
ตัวที่เรามาเจอกับทางแข็งแรงก็จะเป็นเรื่องของไข่เส้นนะครับก็จะเป็นไข่เส้นพร้อมทานการเริ่มต้นเราก็เริ่มต้นกันด้วยจังหวะและอารมณ์ที่มันมาเจอกันแล้วมันพอไปกันได้พอดีดีกว่าเออมันถึงขั้นนั้นเลยคือไม่มีอะไรในมือ <laughs> ก็สนุกสนานนะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยๆมีช่วงหนึ่งเราฉีดเราพยายามสร้างเส้นแล้วมันไม่เป็นเส้น หลักการของผู้ใหญ่เขาที่เอามาใช้ตั้งแต่เกิดลงสีก็คือรู้แจ้งก็คือเราไม่รู้หรอกแต่เราไปทำเดี๋ยวเรารู้
วันนี้แม่อิ่มแม่จะช้าหน่อย แม่งอตัวไม่ได้ แม่งอตัวไม่ไหว